โอ้ ลืมอีกเลยพี่น้อง บ่ได้ดอกมื้อนี้หั่น โอ้ นี่แหละ สคริปต์สวนยาง
อ่ะ เอาไหม
โอ้ บ่ได้ ลืม คือสิหยอดน้ำกรดมาแล้วล่ะมื้อนี้ฮะ
No, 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 no.
โอ้ พี่น้อง มื้อนี้ นี่แหละ อีกความภูมิใจหนึ่งครับ พอได้เลี้ยงตัวเจ้าของ ถ้าออกจังซี่ ลำเลยครับ ถ้าออกจังซี่ ลำ ลำ ฮะ อยู่นี่ หามีด
ว้าว
เนี่ยพี่น้อง ยางออกกะพอได้ยิ้ม ชาวเกษตรกรชาวสวนยางเนาะ ออกจังซี่ก็ยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ย เอาอีก เอา นี่นะครับ อีกหนึ่งอาชีพ บ่ต้องมีใบปริญญาครับ ปริญญาชีวิตก็พอแล้ว เอา สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม ไป